เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับวันนี้ที่ สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เปิดโค้งเข้ามาอื้อหือ เน้นไปนิดนึงครับบอลออกหลัง
ลูกสูตรสุชาวหยอดมาที่เสาแรกครับโอ้โหแล้วโกซุกิเนี่ย เด็กครับเคลื่อนที่มาข้างหน้าโดยไม่มีคนประกบเลยครับแต่ว่ามงไม่แม่นครับ
กระตุกทุบ มา ตัดใจยิงเลยครับตะวัน ไปตรงตัวกำพลปฐมอัครกุลพอดีนะครับมาครับเอทอนเปิดขึ้นมาแล้วลูกนี้หลุดตัวตัวเปิดมาหน้าประตู โอ้โหปั๊มกันอย่างแรงเลยครับวันนี้โอ้โหผู้ตัดสินเป่าให้แล้วครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่บุรีรัมย์นั้นไปทำฟาวล์นะครับ
ดูอีกครั้งครับ จังหวะเนี่ยโอ้โหจักรพันธ์หลุดมาเปิดเข้าในไปอืมปั๊มได้พอดีต้องชมครับแม่นบอลด้วยครับจังหวะปั๊มของเฉลิมพงษ์เกิดแก้วนะครับกองหลังกัปตันทีมของนครราชสีมาดูครับ อำพลเนี่ยเสียท่าให้กับจักรพันธ์ไปแล้วแต่ว่าตรงหน้าปากประตูตรงนี้เนี่ยนะครับยังมีเฉลิมพงษ์พอดีเป๊ะเลยครับแม่นจริงๆครับแล้วก็ต้องชม ทางด้านของ เพื่อนที่รีบมาช่วยกันเร็วด้วยนะครับ เกมรับของโคราชไม่ต้องเจองานหนักกว่าที่กว่านี้นะครับ
ครับครับเปิดเข้ามาจะมงได้ไหมดีเยมงแต่ว่าโอ้กดลงพื้นแล้วยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนครราชสีมาขึ้นนำไปแล้วนะครับโอ้โห นี่ครับสอดขึ้นมาพอดีครับสราวุธมาสุขครับโอ้โห นึกว่าไม่มีอะไรแล้วครับบอลจากอดิเยียมาอดิเยียพยายามจะมงแต่ว่ามงไม่ดีเองครับบอลกระเด้งเข้ามาทางสราวุธพอดี
โอ้โหดูครับ
โอ้โห
แล้วดูกองเชียร์ของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับโอ้โห นี่แหละครับโอ้โหเฮกันลั่นเลยครับสีส้มแสดนี่ทั้งสนามเลยครับ ขึ้นนำแล้วครับสราวุธมาสู่กับยิงให้กับ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โหแล้วยิงยิงลูกนี้เนี่ยไม่มีทางเลยครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน
โอ้โห โดนยิงแบบยิงยัดแบบจ่อๆเลยนะครับลูกนี้เดี๋ยวดูกันอีกครั้งครับจังหวะเปิดจากซ้ายมาแล้วก็โอ้โหกรวิทย์นามวิเศษครับ กะจังหวะบอลไม่ดีครับกรวิทย์นั้นไปกะจังหวะบอลผิดครับจะขึ้นมงแล้วมงไม่โดนแล้วอดิเยครับมงเช็ดบางๆมาถึงทางสราวุธมาสุขครับ ได้ยืนเอี้ยวตัววันเล่เต็มๆเลยครับบอลจากไกลเกียรติเบียดตะคุมาครับโอ้โหเนี่ยครับ โอ้โหยิงสวยซะด้วยครับสราวุธมาสุขครับเอาละครับสร้างความสุขให้กับ พี่น้องชาวโคราชไปก่อนแล้วครับสราวุธมาสุข
นะครับมาดูครับกุศกิจจะล้มให้หรือเปล่ายิงมาลูกนี้โอ้โหปัดมาได้แล้วยิง ไม่ได้ครับเปิดไปครั้งนึงแต่ว่าติดบล็อกพอดี
ดูครับ ได้ยิงฟรีคิกนี่อันตรายตลอดครับโอ้โหเนี่ยปัดแบบ พลังข้อมือเกือบจะไม่พอที่จะเอาลูกนี้อยู่ครับยัง
อย่างเร็วครับ แล้วแล้วเปิดเข้ากลางมาลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหตัวซ้ำไม่มีครับ ติดมือของทางศิวรักษ์เทพสูงเนินครับ
อืมนี่คือจอมทักษะอยู่แล้วครับบอลจากโนอาชิวต้าครับจ่ายติดสายก้อยปัดซัดแบบไม่ต้องจับเลยครับแต่ว่าทิศทางลูกไม่ไกลตัวเจ้าแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินเท่าไหร่ก็เลยโดนเซฟได้ครับ
แต่ในตอนนี้เกมกลายเป็นนครศรีมาและดีเดียเดียเจอกับกุสกิไหลมาแล้วยิงเลยลูกนี้โอ้โหกดไม่ลงครับแม่โนอาชิวูต้านะครับ
ปั่นป่วนให้กับเกมรับบุรีรัมย์ได้มาเป็นละลอกเลยครับทางโคราชดูครับโอ้โห วิ่งมาแบบบรรจงแปมเลยครับ ชิวต้าจังหวะให้มาของเดีย โอ้โห มีในแปรข้ามคานไปเอาแต่บุรีรัมย์สวนมาครับ
เดี๋ยวผ่านพ้นไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเปียทรเปิดฟรีคิกเข้ามาลูกนี้แล้วเช็ดมาแต่ว่าติดมือของทางกำพลครับปัดไปได้แต่ว่าลูกนี้น่าจะล้ำหน้าไปแล้วนะครับ เร็วไอเดีย ไอเดียจะพลิกพลิกไม่ได้ครับเจอโคสุกิแล้วมือของอาดิเยเอ้าลูกนี้เปิดจะยิงเลยครับแต่ว่าเข้าหน้าต่าง
จะฟาวไม่ฟาวครับ ดูนะครับอดียแหวกเนี่ยครับโกซุกิล้มไปนึกว่าผู้ตัดสินจะเป่าไม่ฟาวครับพอไม่เป่านี่ต้องไม่หยุดครับโอ้โหดีว่าจังหวะยิงอดียเนี่ยไปติดทางด้านของกรวิทย์นามวิเศษครับ
ได้ก่อนครับโดยเฉลิมพงศ์ เสียงเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกนะครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ได้จากเจ้าหนุ่ยครับสราวุธมาสุขในนาทีที่สิบหกของการแข่งขันนะครับ
มามาเก็บบอลตรงกลางสนามมากไปนิดนึงก็เลยทำให้ ตรงหน้าเนี่ยไม่มีใครเลยครับเอาครับเกมเริ่มแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ตรงนี้ไปหลายต่อหลายครั้งครับที่ฟรีคิกตรงนี้ไปชนนะครับปั่นเข้ามาดูนี้โอ้ชนคานครับโอ้โหขึ้นไปมงเตะทิ้งไม่ได้ครับโอ้โหรอดมาอีกแล้วนะครับนครราชสีมา
โอ้โหดูครับเล็งอย่างดีเลยครับ โอ้หลอกเจ้าอุ้ม มีวิ่งมาหลอกแต่ดูครับยิงแล้วบอลเนี่ยมุดเป็นแบบไร้ชูดด้วยนะครับแต่ว่าโอ้โหบอลตก ชนคานไม่ข้ามเส้นด้วยครับลูกนี้ไม่ได้ประตูตีเสมอครับ โอ้โหเฮเกอร์เลยครับกามาคือดูจากภาพช้าลูกนี้ไม่เข้าครับ
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเปิดขึ้นมาให้กิบโตมาเซน่ามาเซน่าปาดแต่ว่าลูกนี้เบาเกินไปครับ ระหว่างขาพอดีครับไม่รู้จะปั่นยังไงดีครับ
บอลมันติดแข้งติดขาแต่ยิงแบบเน้นทางนะครับก็คือสุดท้ายก็ยังทำดีที่สุดแล้วครับเท่าที่จะมาทำได้ในจังหวะนี้ครับ ก็เกือบได้ประตูอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับบุรีรัมย์มาเลยครับมาสองครั้งติดๆครับที่ได้ลุ้นประตูตีเสมอ
คืนบอลมานะครับมาให้จักรพันธ์จักรพันธ์เปิดมาลูกนี้เอาหล่นมาลงไปเข้าทางคนนี้จริงแต่ว่าเป่าเกินไปโอ้โห มาทำให้กลายเป็นกำพลโชว์ไปเลยครับ
เนี่ยครับอีกครั้งครับที่กำพลได้เหินโชว์แล้ว โอ้โหรับดีแบบติดมือไม่มีกระชอกเลยครับมาเชน่าเนี่ยปรีเข้าไปพร้อมจะซ้ำแล้วครับแต่ว่าเจ้าไอซ์ครับ รับบอลได้หนึบติดมือดีครับทางนั้นครับ
นะครับมาดูครับธีราทรปาดโค้งลูกนี้โอ้โหติดปลายมือหรือเปล่าน่าจะโดนปลายมือของทางกำพลนะครับ
สุดๆครับเจ้าอุ้มลูกนี้ครับปั่นเนี่ยโอ้โหปั่นเนี่ยบอลมันโค้งจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับแต่ กำพลบินได้ครับโอ้โหปัดทิ้งออกไป
ครับ รอบนี้รอดไป มาอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้เปิดเข้ามาหน้าประตูแต่ว่าลูกนี้ยัง ตัดบอลได้เยี่ยมจริงๆครับกำพลมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ยิงไกลเอาแตะมาเปลี่ยนทางแต่ว่าลูกนี้ เบาไปนิดหนึ่งครับ
บ่นเหมือนกันตัดพ้อเหมือนกันครับว่าขนาดอย่างนี้ยังไม่ได้เลยครับ ดูนะครับ สุชาวยิงยัดมาแล้วเนี่ยสิทธิโชคครับ เกี่ยวไม่ติดครับโอ้โห เนี่ยครับพยายามจะเล่นเร็วก็คือไม่กะเกี่ยวด้วยครับ
อันนี้ก็เปิด เลียดมาแล้วยิงเลยครับลูกนี้
มันพวกสูตรฟุตซอลเลยครับลูกเนี่ย
ครับ
โอ้โหได้ย้อนหลังมาครับ ดูครับ จังหวะวิ่งมาตวัดยิงนี่ไม่ไม่ดีครับ
ก็มาเป็นตัวเป็น playmaker แล้วนะครับตัวสุด ให้ทางซ้าย ไปได้ไหมนะครับในตอนนี้ โชค ให้นะครับ เส้นหลังเปิดมาแล้วยิงเลยครับตรงนี้แล้วสุดยอดมากครับตรงนี้โอ้โหสิทธิโชคกันหนูครับ นี่ครับลงมาแล้วยิงประตูสุดสวยจริงๆครับวันนี้ ไม่มีตัวจับสิทธิโชคครับโอ้โหไปเปิดให้ไปปล่อยสิทธิโชคนั้นยืนเนี่ยยุ่งนิ่งเลยครับแล้วสิทธิโชคนี่ไม่ต้องแต่งเลยครับยิงสุดยอดมาก
นี่แหละครับเอาไอซ์ลงมายิงไอซ์จริงๆครับเจ้าไอซ์สิทธิโชคกันหนูครับ ยิงคนชื่อเล่นเดียวกันอย่างกำพลปฐมอัครกูลจนได้ครับ โอ้โห หลังจากเทียวไลท์เทียวคือพยายามอยู่ตั้งนานครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ประตูตีเสมอครับ จังหวะขึ้นเกมทางซ้ายครับโอ้โหตบลูกนี้ตวัดยิงนี่เน้นทางเลยครับโอ้โห คนเปิดมาคือจักรพันธ์ครับจักรพันธ์ให้มาแล้วสิทธิโชคครับวิ่งปราดมาถึงบอลก่อนแล้วยิงฉลาดมากครับลูกนี้ยิงแบบ เน้นทางเลยครับยิงกับตัวเองอยู่เสาแรกยิงตวัดไปเสาไกลได้อย่างแม่นยำจริงๆครับสิทธิโชคกันหนูครับ อายุสิบเจ็ดปีย่างเข้าสิบแปดปีครับ โชคกันหนูครับยิงให้อเล็กซานเดร์กาม่าได้ ได้เฮบ้างครับ
นะครับแต่ว่า สิโชคกันหนึ่งก็มาตีเสมอจนได้ครับกับบุรีรัมย์และผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาจังหวัดนครราชสีมานะครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับเสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ขึ้นนำจากคนนี้นะครับสลาวุธมาสุขเจ้าหนุ่ยนาทีที่สิบหกก่อนที่ สิทธิโชคกันหนูครับตัวสำรองจะเป็น super sub ยิงประตูตีเสมอให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนาทีที่เจ็ดสิบแปดแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับบุรีรัมย์มีสามสิบสองแต้มจากสิบสี่เกมยังเป็นจ่าฝูงขณะที่ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มีสิบแปดแต้มจากสิบสี่เกมนะครับเดี๋ยวต้องลุ้นผล คู่อื่นต่อไปว่าหลังจากจบสัปดาห์นี้จะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับ